ပဝဒပွားကညောဖိုလကချဖိုပဖိပဖူလပလအလောတနေပခဒေါ်သူစနုဝေကတပဘာကတော်ကေအောပဘာဤကွာကေအောပမေတဖာကေအောကညောအလာကပေါ်ကလောမာကွီဝဲနေလော ကတော့ကေပတေနာကူတော့ပလွေဝါပေါ်ကတော့တော့ကေပကလောကတော့တော့ကေပမောကတော့ကေခွေပနာနပဘာကတော့ကေအောပဘာဤကွာကေအောပမေတဖာကေအောကညောအလာကပေါ်ကလောမာကွီဝဲနေလော စောထချေစုဒချေဝါစောထချေမောခာကျူတခိုပကီဒီတီပီနာဒီဂျေလီတာစာပိုဒေါပစာလီဝပဘာကတော်ကေအောပဘာဤကွာကေအောပမေတဖာကေအောကညောအလာကပေါ်ကလောမာကွီဝဲနေလော
เนี่ยตอนเนี้ยชุมชนของเราเนี่ยเริ่มมีขยะมากขึ้นแล้วนะ พวกเราอ่ะต้องมีวิธีจัดการขยะที่ดีนะ เพราะตอนเนี้ยขยะมันทำให้หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนของเราอ่ะไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบ
ทำไงล่ะ
เราอ่ะก็ต้องแยกขยะนะ ก็นี่ไงการแยกขยะเป็น3ชนิด3ประเภท เราก็ต้องมีถัง3ถังก่อนนะ ก็คือ 1. ถังสำหรับใส่ขยะทำลายยาก 2. ขยะที่ทำปุ๋ย 3. ขยะที่นำไปขายได้ แล้วก็นำไปรีไซเคิลได้ยังไงล่ะ เราเนี่ยต้องทำกันอย่างจริงจังแล้วนะ เราก็ต้องตั้งกลุ่มเยาวชนและสิ่งแวดล้อมมาก่อน แล้วก็เราอ่ะก็ต้องหาเครือข่ายแนวร่วมของเราเพื่อมาทำงานกับเรา ให้ความรู้แก่เครือข่ายของเรานะ 3เราก็ต้องเดินรณรงค์ยังไงล่ะ
สุดเชวาโซทเชโมคา จูตโคเปกี ดีที่พีนาดีเจ ลิตาสาโพดอเพซาเลว เปบากตอเกโอ เปบาอีกวาเกโอ เปเมตพาเกโอ เกโยอาลาเกโป เกลอมาปิเวนิโล